พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า พวกเราหลายคนมีโอกาสที่ ไปชายทะเล แล้วก็ปกติแล้วก็จะมีลมพัดกลางวัน ส่วนกลางคืนนั้น มันก็จะมีลักษณะที่ว่าลมจากบนบกเนี่ย ลงไปในทะเล ทีนี้ในช่วงที่มีพายุ พี่น้องเคยได้เห็นไหม เวลาพายุจัดๆเนี่ยโอ้โหคลื่นแต่ละลูกเนี่ย 3-4 เมตร แล้วก็ ลมก็แรง ฉะนั้นใน ต้นไม้ต่างๆเนี่ย จะลู่ไปตามลมในเวลานั้นถ้าเป็นไปได้ต้นสนนี่อยู่ได้ บางทีบ้านที่อยู่บริเวณนั้นก็สั่นสะเทือนก็เพราะว่า เวลาที่ลมกระโชกมาแต่ละทีเนี่ย มันทำให้ บ้านเนี่ยหวั่นไหวได้เหมือนกัน ส่วนเสียงนั้นไม่ต้องพูดเหมือนกับเสียง ปืนใหญ่ที่ดังมาเป็นชุดๆจากทะเลเนี่ย ดูแล้วก็น่ากลัวมาก หลายปีมาแล้วก็มีนักเขียนคนหนึ่งที่เข้าไป พักอยู่ข้าง ทะเลเนี่ย แล้วก็ ระหว่างที่พักอยู่นั้นพอดีมีพายุมาอย่างแรงเลย ทำให้เขารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าบ้านจะอยู่ได้หรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าขณะที่กำลังมองไปอยู่นั้นน่ะมองไปทางชายทะเล แล้วเปิดหน้าต่างไว้เนี่ย มี นกบินผ่านเป็นหลายตัว แบบ สุภาพถ่อมตนพอสมควรคือ จะพยายามหลบเข้ามาอาศัยบ้านเป็นที่กำบังบ้างเพื่อจะได้ไม่ถูกพัดแรง แต่มีนกตัวหนึ่งที่มันหลุดเข้ามาจากหน้าต่าง แล้วก็มาตกใส่บนตักของเขานักเขียนคนนี้ เขาก็คิดว่ามันตายแล้วก็จับดู ปรากฏว่ามันยังหายใจอยู่ จึงได้ใช้มือลูบเอา ขนให้มัน เรียบ แล้วก็ ถือมันไว้ในมือ ไว้แนบกับอกเพื่อมันจะได้อบอุ่นบ้าง ปรากฏว่านกตัวนั้นก็รู้สึก เป็นบุญคุณเหลือเกินที่มาตกในมือของคนที่มีน้ำใจดีแล้วมันก็ พักอยู่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อได้กำลังแล้ว มันก็ขอลา แล้วก็บินออกไป จากห้อง ดังนั้น นกตัวนี้ ก็สอนเขา นักเขียนคนนี้มาแต่งเพลง เพลงหนึ่งที่บอกว่า ในยามพายุนั้น พระเป็นเจ้าก็สามารถที่จะ ช่วยเรา ให้กำลังใจ และเป็นที่พึ่งเราได้เขาเขียนว่าข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้ทรงรักดวงวิญญาณของพวกลูก โปรดให้ลูกบินไปสู่อ้อมอกของพระองค์ขณะที่ น้ำทะเล โหมกระหน่ำมาลมพายุพัดมาอย่างแรง แล้วก็เสียงดังในทะเลเนี่ย ข้าแต่พระองค์โปรดซ่อนลูกไว้ ในพระองค์ แล้วก็เพื่อว่าเมื่อพายุผ่านพ้นไปแล้วนั้น ลูกก็จะได้ปลอดภัย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าในบั้นปลายชีวิต ลูกก็ขอให้พระองค์ได้รับวิญญาณของลูก ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วย โอ้เขาใช้วันเวลาใช้เหตุการณ์นั้นเขียนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แต่นี่แสดงถึงความเชื่อของเขานะพี่น้อง เมื่อมีคนถามว่าทำไมถึงเขียนเรื่องเขียนเพลงนี้ได้ เขาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบว่าโอ้ ไอ้ตรงนกตัวเล็กเนี่ยมันกลัว แล้วก็มันมาที่บ้านฉันเนี่ยนะมันก็สอนฉันให้เขียนบทนี้ ใช่แล้ว เรากำลังเดินผ่านชีวิต ที่มีพายุพัดเป็นช่วงเป็นช่วง ในเรื่องของโควิดเอ่ยในเรื่องของการทำมาหากินเอ่ย แต่ขอให้เราไว้ใจในพระเป็นเจ้า ผู้ซึ่ง พร้อมเสมอที่จะช่วยพวกเรา พระองค์จะทำงานแทนเราไม่ได้นะครับแต่พระองค์จะช่วยพวกเรา ให้ ผ่านพายุต่างๆได้ลูกแล้วลูกเล่า ขออย่าได้ สูญเสียไปในเวลาที่มันมีปัญหา โดยที่ไม่ได้คิดถึงพระองค์ แต่ให้คิดถึงพระองค์เพื่อพระองค์จะได้เป็นเหมือนกับเป็นที่พึ่ง ในช่วงที่ พวกเราไม่สามารถที่จะไปได้แล้วเนี่ย ก็ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้ผ่านพ้นจาก ภัยพิบัติเป็นต้นโรคโคโรนาไวรัสหรือโควิดในช่วงนี้นะครับ พอที่อ่านข่าวก็รู้ว่า แม้มนุษย์เราจะเห็นแก่ตัว ก็ผลิตวัคซีนขายบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ก็มีพวกหนึ่งก็กำลังผลิต เป็นเม็ดยาเป็นเม็ดมาเพื่อให้เราทานเหมือนกับไอ้พวก ยาแก้ปวดยาแก้อะไรนี่นะครับ แต่ถ้าหากได้ตัวนั้นจริงๆพวกเราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาไปฉีดที่แขนอีก นี่ต่างหากที่ทำให้เราเห็นว่า ถ้าหากว่าเรา ไม่ทิ้งกันไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย บางทีพวกเราก็สามารถที่จะ ทำให้พายุ จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดี ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ